อัปเดตรถไฟฟ้าสายสีส้ม กทมและรฟมลงนาม เอ็ม โอ ยู หรือ สามสะพานข้ามแยก เพื่อเตรียมตัวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตก เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ นายธวัชชัย นภาศักดิ์ศรี ผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพมหานครได้มีการเปิดเผยว่า จากการประชุมคณะกรรมการส่งมอบและรับมอบถนนของกรุงเทพมหานครร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการหารือเรื่องการส่งมอบและรับมอบพื้นที่สำหรับการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมถึงบางขุนนนท์หรือรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกว่า ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ส่งมอบถนนตลอดความกว้างเขตทางตามแนวถนนที่รถไฟฟ้าสายสีส้มผ่าน เพื่อให้รฟม.ก่อสร้างและส่งมอบคืนเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งคาดว่าจะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างกทม.กับผู้ว่าการรฟม.ซึ่งภายหลังจากการส่งมอบพื้นที่แล้ว ผู้รับเหมาจะก่อสร้างและเข้าสำรวจสิ่งก่อสร้างทั้งบนดินและใต้ดินตลอดแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีส้ม โดยเบื้องต้นจะขุดเจาะสำรวจในช่วงกลางคืน และคืนผิวจราจรให้รถสัญจรได้ในช่วงกลางวันก่อนที่จะเริ่มปิดการจราจรเพื่อเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น ห้า ปี ทั้งนี้สิ่งที่กทม.กังวลมากที่สุดก็คือจะมีการรื้อสะพานข้ามแยก สาม แห่ง ได้แก่สะพานข้ามแยกประตูน้ำ สะพานข้ามแยกราชเทวี และสะพานข้ามแยกสุทธาวาส ซึ่งจะตัดถนนจรัญสนิทวงศ์เพื่อก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งภายหลังแล้วเสร็จจะก่อสร้างคืนให้ตามเดิมซึ่งระหว่างนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อการจราจรเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกช่วงศูนย์วัฒนธรรมถึงบางขุนนนท์จะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน โดยจะมีเส้นทางเริ่มที่สถานีบางขุนนนท์ลอดใต้ดินไปตามแนวทางรถไฟฟ้าไปยังโรงพยาบาลศิริราช ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาขนานไปกับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ลอดใต้สนามหลวง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนหลานหลวง แยกยมราชถนนเพชรบุรี แยกประตูน้ำ ถนนราชปารภ สามเหลี่ยมดินแดง ถนนดินแดง ถนนวิภาวดีรังสิต มาถึงกทมสอง ชุมชนประชาสงเคราะห์ และสิ้นสุดเส้นทางที่สถานีศูนย์วัฒนธรรม ซึ่งจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันออก ซึ่งจะมีเส้นทางสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรี ซึ่งสำหรับสี่แยกที่จะมีการทุบสะพานดังกล่าวนะครับ ถือได้ว่าเป็นแยกที่มีการจราจรติดขัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและรวมถึงเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนและรวมถึงนักท่องเที่ยวใช้สัญจรเป็นจำนวนมาก ซึ่งการก่อสร้างจะดำเนินไปเป็นเวลา ห้า ปีตามแผนของรฟม.ซึ่งคาดว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันตกจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งทางกทม.ฝากผู้ใช้รถใช้ถนนวางแผนการเดินทางเมื่อการก่อสร้างเริ่มต้นขึ้น